รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ความไวของกระสวยที่ถูกส่งผ่านเส้นไหม ถูกกระทบด้วยกี่ทอผ้าไหมโบราณ เป็นหนึ่งวิธีการสร้างผลงานของผ้าไหมไทย ที่เป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่น่าหาความรู้จากกี่ทอผ้าไหมโบราณนี้ จนสร้างผ้าไหมที่ใช้การควบเส้นตีเกลียว ให้เป็นผ้าไหมหางกระรอกลายไตรลักษณ์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการศิลป์ไทยเท่ ศิลปะและวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์ไว้ ผ้าไหมหางกระรอกเป็นผ้าไหมประจำจังหวัดนครราชสีมา และเป็นผ้าโบราณที่สร้างจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของเมืองโคราชอย่างแท้จริงครับ หมู่บ้านหลุงประดู่มีผ้าไหมที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือ ผ้าไหมหางกระรอก ที่มีการประยุกต์ลายเป็นเกลียวถี่เกลียวห่างและเกลียวกลาง ใช้สีธรรมชาติย้อม หลังการย้อมสีผ้าไหมที่นี่จะต้มใบยูคาลิปตัสใส่ไปด้วย ช่วยทำให้สีย้อมไม่ออก ผ้าไม่ตกสี เทคนิคและขั้นตอนการทอผ้าไหมหางกระรอกลายไตรลักษณ์มีดังนี้ เริ่มด้วยการเรียงเส้นยืนด้วยเส้นไหมย้อมสีธรรมชาติ มีสีส้ม สีเหลือง สีขาว สีชมพูและสีเทา ในลักษณะการทอผ้าเกล็ดเต่า เส้นพุ่งที่นำมาทอผ้าไหมมีสองประเภท คือเส้นพุ่งที่ใช้เส้นไหมสีชมพูตีเกลียว ควบสีเหลืองให้ได้เกลียวถี่ เกลียวกลางและเกลียวห่าง รวมเป็นหกกระสวย และเส้นพุ่งที่ใช้เส้นไหมสีชมพูตีเกลียว ควบกับเส้นไหมสีเหลืองและเส้นไหมสีเทา ให้ใช้เกลียวถี่เกลียวกลางและเกลียวห่าง รวมสองกระสวย ทอสลับกระสวย เรียงเกลียวถี่เกลียวกลางและห่าง บนเส้นยืนหลากสี จึงได้ผ้าไหมหางกระรอกลายไตรลักษณ์ที่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก
ก็แต่ก่อนแต่ก่อนก็จะเป็นธรรมดา ธรรมดาก็คือสองเส้นสองสีตีเกลียว แต่ตอนนี้เราก็พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นก็อยากได้ลายนี่แหละค่ะเป็น เป็นลาย เห็นว่าเส้นยืน เส้นยืนก็จะใช้หลายสี เส้นยืนก็จะมีเจ็ดสี แล้วก็เส้นพุ่ง เส้นพุ่งเราก็จะเอาหลายสีมาตีเกลียว ก็คือตีสามเส้น สามเส้น สามเส้นตีเกลียวแต่ก่อนแต่ก่อนจะตีสองเส้นแต่อันนี้จะตีสามเส้นตีสามเส้นก็ตีสามเส้นก็แบบสามลักษณะ
อืม
สามสามลักษณะก็คือมีถี่มีกลางมีห่างนี่แหละค่ะ
อืม
ก็มีจะมีสีแดงสีเหลืองและสีเทาอยู่อยู่ในเส้นเดียวกันนี่แหละค่ะรวมมาตีเส้นเดียวกัน
อ๋อ ตีเกลียวในเส้นเดียวกัน
จ้ะ จ้ะตีเกลียวในเส้นเดียวกันก็ที่กลุ่มนี่แหละค่ะที่กลุ่มนี่แหละตอนแรกก็มีมีทางช่างทองหลวงช่างทองหลวงเข้ามาแนะนำให้ค่ะ
ครับ
เข้ามาไอเข้ามาแนะนำให้ก็คือแต่ก่อนเราจะเป็นธรรมดาพอเขามาเห็นผ้าของเราเห็นผ้าของเราว่าเออสองเส้นสองสีตีเกลียวเราเอาแบบตีเกลียวแบบสามเส้นดูซิสามเส้นแล้วก็ทำเป็นแบบทำเป็นแบบสามสไตล์ก็คือมีถี่มีกลางมีห่างแล้วเอามาทอเอามาทอรวมกัน
ครับ
มันจะออกมาเป็นแบบไหนก็ก็ทอดู
อืม
ก็เลยออกมาก็เป็นที่ถูกใจของกลุ่มอยู่ค่ะคือว่าไหมของเราก็เราก็ทำเองกับมือของเรานี่แหละค่ะค่ะ
ผ้าไหมหางกระรอกลายไตรลักษณ์ถือเป็นการทอที่มีความหลากหลายเพื่อเพิ่มมูลค่าและทำให้ผู้ที่บริโภคได้นำไปใช้และภาคภูมิใจกับคำว่าผ้าไหมไทยโบราณนั่นเองครับวันนี้หมดเวลาของรายการศิลป์ไทยเท่ศิลปะและวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์ไว้พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ